ไม่ต้องห่วงเลยนะคะคุณหนูค่ะเดี๋ยวเจ๊จัดการให้บ้านหลังเนี้ยสะอาดแวววาววิบวับปุ๊บปุ๊บวิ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 บฟับฟับแฟบพิชาติเลยจ้า
เออไอวิบวับอะพอเข้าใจนะคะแต่ไอหลังๆนี่คืออะไรอะอุบวิบวิบอะ
เอาคุณหนูก็แค่วิบวับอ่ะมันก็แค่วิบวับไงแต่วิบวับปุ๊บวิบฟับฟับปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันสุดยอดกว่า
อ๋อโอเคค่ะพี่แต่ยังไงอะก็ขอให้บ้านหลังเนี้ยมันสะอาดก็พอนะคะ
โอ้ยไม่ต้องห่วงเลยจ้ะคุณหนูจ๋าบ้านหลังแค่เนี้ยนะจิบจิบทีมงานของเจ๊นะเคยโดนจ้างไปทำความสะอาดมาทั้งเกาะแล้วนะรู้ไหม
โอ้เคยไปทำความสะอาดเกาะมาเลยเหรอคะ
ใช่และรู้ไหมว่าผลเป็นยังไงอะคุณหนู
เออเป็นยังไงเหรอคะ
ก็พอมีคนมาจ้างให้พวกพี่ไปทำความสะอาดเกาะใช่ไหมเกาะนั้นอ่ะก็กลายเป็นเกาะร้างไงอ้าเพราะมันโดนทำความสะอาดล้างเลยเออสะอาดเอียบ หืมฮะหัวเราะหน่อยสิจ๊ะ <laughs> เอาล่ะคุณหนูก็เจ๊ขอถามอะไรหน่อยแล้วกันนะเจ๊ไม่ได้อยากจะเสือกหรอกนะแต่เจ๊อยากรู้ว่าดีว่าเอ่อบ้านแบบเนี้ยคุณหนูจะมาซื้อให้มันเปลืองเงินหรือว่ามาทำความสะอาดทำไมอ่ะคุณหนูจะเอาไว้ทำอะไรหรอ
คือบ้านหลังนี้มันมีความทรงจำดีๆของหนูอยู่อะค่ะพี่ หนูก็เลยซื้อบ้านหลังนี้ไว้ แล้วหนูก็อยากให้มันดูสะอาดๆนะคะ จะได้น่าอยู่อะค่ะ เผื่อวันไหนที่หนูคิดถึงเขา หนูจะได้กลับมาที่บ้านหลังนี้ หวังว่าสักวันหนึ่งหนูกลับมาที่บ้านหลังนี้แล้ว หนูจะเจอเขาเหมือนเดิมอะค่ะ
โอ้ยดราม่าซะงั้น <laughs> โอเคค่ะคุณหนูพี่ไม่ยุ่งแล้วดีกว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ไปช่วยลูกน้องพี่ทำความสะอาดบ้านหลังนี้ให้คุณหนูดีกว่านะคะ
เออค่ะพี่ฝากด้วยนะคะ
<laughs> จ้าเอาอะไรอีแจ๋วเอาให้สะอาดเร็วเร็ว
เออ นี่ คุณหนู ฉันล้างรถให้เสร็จแล้วนะคะ มีอะไรจะให้ฉันทำอีกไหมคะ
ฮะขนุนเธอทำอะไรนะ
เออฉันเพิ่งล้างรถเสร็จอะมีอะไรให้ฉันทำอะบอกได้เลยนะ
นี่เธอจะไปทำทำไมให้คนอื่นทำไปดิ
ไม่ไม่ไม่ ฉันอยากจะมีอะไรทำอะแค่เธอให้เงินฉัน ให้ฉันอยู่ที่บ้านกับเธออะแค่นี้มันก็มากพอแล้ว
โอ้ยไม่ต้องเลยนะไม่ต้องทำอะไรแบบนี้แล้วฉันบอกแล้วไงเธออะเป็นพี่สาวฉันนะจะมาทำอะไรแบบนี้ได้ไงเล่าถ้าจะทำอ่ะก็ทำให้ตัวเองไม่ต้องมาทำให้ฉันหรอก
ถ้าเป็นอย่างนั้น คนอย่างฉันจะทำอะไรให้เธอได้อีกล่ะ
โอ้ยนี่เลิกคิดมากเรื่องอะไรพวกนี้ได้แล้วนะฉันบอกแล้วไงว่าให้ลืมเรื่องพวกนั้นไปได้แล้วตอนนี้คุณป้าก็โดนจับแล้วอ่ะตอนนี้อ่ะครอบครัวของฉันอ่ะก็เหลือแค่เธอนะ
เออฉันไม่เหมาะจะเป็นครอบครัวเดียวกับเธอหรอก
ไม่เลิกพูดได้แล้วฉันนอนคิดมาหลายวันแล้วนะ จริงๆแล้วอ่ะเธอเองอ่ะก็เป็นลูกของคุณป้าส่วนคุณป้าก็เป็นน้องสาวของพ่อฉันอ่ะจริงๆแล้วคุณป้าก็ควรที่จะได้หุ้นของบริษัทเหมือนกันเพราะอย่างนั้นอ่ะเอาอย่างนี้ฉันจะยกหุ้นส่วนนั้นให้กับเธอนะ
เออดวงใจ
นี่เอาน่ามันก็เป็นของเธอเหมือนกันแหละถ้าพ่อของฉันไม่ตายก่อนอ่ะเขาก็คงจะแบ่งให้คุณป้าเหมือนกันแหละ
ดวงใจ
เพราะอย่างนั้นน่ะเธอเป็นพี่สาวฉันนะ
<laughs> ขอบคุณเธอมากนะ
<laughs> อืม
ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวไปพักผ่อนที่เมืองนอกอ่ะสักระยะหนึ่งแล้วกันนะ
ฮะจะไปทำไมอ่ะฉันก็ต้องอยู่คนเดียวอะดิ
ฉันอยากจะลืมเรื่องบ้าๆพวกนี้อ่ะ ถ้าฉันลืมได้เมื่อไหร่อ่ะ ฉันจะรีบกลับมานะ
หึมก็ได้ฉันเข้าใจแต่ถ้าเธอไปที่นู่นอ่ะเธอต้องคุยแชทกับฉันทุกวันแล้วก็โทรหาฉันทุกวันเลยนะ
อืม เข้าใจแล้วนะ
ถ้างั้นเราไปหาอะไรกินกันไหมพี่สาว
<laughs> โอเค ไปไปกัน
อะโจโจโจอยากจะมีใครสักคนมาเรียกผัวข้าผัวขาเหมือนเสียชัดเขาบ้างถึงพี่จะไม่หล่อเท่าอ้ำพัชราภาแต่พี่ก็จะพาน้องไปสวรรค์อะอะไรวะ
โอ้เพลงอะไรเนี่ยพี่ไม่เอาแล้วแบบเนี้ย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้มันแค่ซิงเกิลแรกเว้ยน้อง
โอ้ยแผ่นเพลงบ้าอะไรวะพี่มีแต่เพลงอะไรก็ไม่รู้อ่ะผมอยากฟังแบบบอดี้สแลมหรือว่าโปเตโต้อะไรแบบนี้มีไหมเอาแบบเพลงธรรมดาธรรมดาเก่าๆก็ได้
เอ้ยไอ้พวกนั้นอ่ะมันธรรมดาไปเอาเพลงใหม่ๆบ้างดิเว้ย
โอ้ยทำไมแถวนี้มันถึงไม่มีสัญญาณมือถือเนี่ยไม่งั้นผมไม่มาซื้อแผ่นเพลงอะไรจากพี่แน่
ไอ้แถวนี้มันบนดอยมันก็แบบนี้แหละจะเอาสัญญาณที่ไหนมาเล่าไฟยังไม่มีเลย
โอ้ยถ้างั้นพี่ก็ช่วยเลือกแผ่นเสียงที่มันแบบดีๆเพลงแบบฮิตๆที่ผมเคยฟังหน่อยได้ไหมอันนี้พี่เล่ามาตั้งหลายเพลงแล้วผมยังไม่เคยฟังสักเพลงเลยอะ
งั้นก็ได้งั้นลองอีกแผ่นหนึ่ง
ก็ได้พี่ผมจะลองฟังดูแต่ถ้าแผ่นเนี้ยไม่มีเพลงที่ผมชอบอ่ะผมไม่ซื้อแล้วนะผมจะไปแล้ว
ได้ถ้างั้นแกบอกมาก่อนแกอยากได้เพลงเก่าหรือเพลงใหม่
เออเอาเพลงเก่าแล้วกัน
เอาแล้วนะเก่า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 มันเก่าเก่าความรักของเรามันเก่าเธอเลยไปรักคนเก่าเก่าเก่า
โอ้ยทำไมมันเก่าจังอะ
เอ้าก็แกบอกอยากฟังเพลงเก่า
โอ้ไม่เอาแล้วงั้นนะเอาเพลงใหม่ๆบ้างดิ
อ๋อเพลงใหม่ได้ได้ได้เอานะใหม่ใหม่ฮะ
ใหม่ใหม่เฮ้ย
<laughs> แกมาตัดมุกฉันทำไมเนี่ย
โอ้ยพี่พอแล้วไม่เอาเลยดีกว่าเก็บไว้นั่นแหละนะแผ่นเพลงของพี่มันมีแต่เพลงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
นี่ไอ้หนูซื้อเถอะนะสักเพลงเถอะนะพี่ไม่ได้ขายมาเป็นปีแล้วเนี่ย
โอ้ยขอโทษจริงนะพี่ไม่เอาอ่ะไปก่อนนะครับเออเออ
อืม แก้ว
ขนุนเออ
ขนุนมาแถวนี้ได้ไงอ่ะ
เออคือว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วอะช่วงนี้ก็เลยคิดว่าจะเที่ยวในประเทศให้เยอะที่สุดอะแล้วทางไกด์พาเที่ยวอะก็พามาเที่ยวที่นี่ไม่คิดเลยนะว่าจะเจอแก้วอยู่ที่นี่อะ
อืม ฉันเองก็ไม่คิดเหมือนกัน คือบ้านฉันอยู่ที่นี่แหละ
อ๋อแล้วแม่หายดีหรือยัง
อืมตอนนี้แม่ก็ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่อะแต่หายดีแล้วอีกไม่นานก็ได้กลับบ้านแล้วล่ะว่าแต่เธอสบายดีแล้วใช่ไหมแผลเป็นไงบ้างอะ
อืมหายดีแล้วแหละขอบคุณแก้วมากเลยนะที่พาฉันไปส่งโรงพยาบาลจนฉันรอดมาได้อ่ะ
เออแล้วเธอจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศถาวรเลยเหรอ
อืมเรื่องนั้นฉันยังตอบไม่ได้หรอกไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เออ ฉันอยากจะ ขอโทษเธออีกสักครั้งนะ
แก้วไม่ต้องแล้วนะมันเป็นแบบเนี้ยมันดีแล้วแหละว่าแต่แก้วเถอะทำไมถึงไม่กลับไปหาดวงใจบ้างล่ะ
เออ ฉัน
ดวงใจอ่ะเขาคิดถึงแก้วมากเลยนะเขายังรอแก้วอยู่ทุกวันน่ะ
ฉัน ฉันไม่คู่ควรกับเธอแล้วแหละตอนนี้อะ
นี่แก้วคนเราจะรักกันอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคู่ควรหรือไม่คู่ควรนะมันอยู่ที่ว่าเราสองคนรักกันหรือเปล่าแค่นั้นเอง
เออ
ในเมื่อเธอสองคนคิดเหมือนกันน่ะ รักกันน่ะแค่นั้นมันก็พอแล้วนี่
เออ
นายอ่ะต้องกลับไปดูแลดวงใจนะเพราะว่านั่นมันเป็นดวงใจของนายนะ
ก็คงมีเพียงคำอวยพรอยากให้เธอนั้นโชคดี ให้เธอได้พบรักแท้พบคนที่ดีได้มีชีวิตที่ตรงใจ
โอ๊ยปวดท้อเอ่อแกแกแก้วเออเดี๋ยวนะใช่ตัวจริงไหมวะเนี่ย หรือว่าเราจะคิดถึงแก้วมากเกินไปจนตัวเองตาฝาดไปแล้วมั้งโอ๊ย
ยายกระสือบ้า
เออพูดได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยฉันจริง
เออแก้ว
ๆดวงใจ
แก้ว
ดวงใจ
แก้ว
โอ้ยพอแล้วเรียกอะไรนักหนาเนี่ย
หืมคิดถึงอ่ะฉันคิดว่านายจะไม่กลับมาหาฉันแล้วอ่ะโทรไปก็ไม่รับโทรกลับก็ไม่โทรอ่ะ
<laughs> ขอโทษนะตอนแรกก็ กะจะไม่กลับมาแล้วล่ะ
เออททำไมล่ะ
ฉัน ไม่คู่ควรกับเธอไง
โถแก้ว นายสัญญากับฉันแล้วนี่ว่านายจะอยู่ข้างฉันอยู่กับฉันน่ะนายจะทิ้งฉันไปอีกคนแล้วเหรอ
<laughs> ไม่แล้วแหละพอดีฉันบังเอิญไปเจอกับขนุนมาด้วยอ่ะ
ฮะขนุนไปเที่ยวนี่
อืม บังเอิญมาเจอกันอ่ะและขนุนอ่ะ มันก็ทำให้ฉันรู้ว่าฉัน จากเธอไปไหนไม่ได้อีกแล้วอ่ะ เพราะเธอ เป็นดวงใจของฉันไปแล้ว
เออโอ๊ย
นี่ ต่อจากเนี้ย ฉันจะอยู่ข้างเธอแล้วนะ เธอไม่ได้ตัวคนเดียวอีกแล้ว เธอจะมีฉันแล้วนะ
เออแก้วเลิกทำอะไรแบบนี้ได้แล้วมันเขินอ่ะ
อยากเขินกว่านี้อีกไหมล่ะ
เออนั่นนั่นนั่นมัน
อะไรหรอ
เอ้ย
กระหังมาได้ไงวันเนี้ย
เอ้ย
เอ้าน้องกระสือจำพี่กระหังไม่ได้เหรอครับพี่มาเยี่ยมมาเยียนไงไม่ได้เจอกันนานเลยนะโอ้ยเมื่อก่อนมีแต่ไส้ตอนเนี้ยมีทุกอย่างพร้อมไหมนะพร้อมจะเป็นเมียพี่ยังละจ๊ะ
ไอ้จะบ้าไอ้กระหัง นี่มันแฟนฉันเว้ย
ฮะกะกระหังอกหักแล้วเนี่ย <laughs> ไม่นะไม่จริงใช่ไหมน้องกระสือ
โอ้ยพี่กระหังจ๋าเมื่อก่อนน่ะหนูคุยกับพี่ได้นะแต่ตอนเนี้ยหนูคุยกับพี่ไม่ได้จริง
โอ้ยอย่าทำแบบนี้สิจ้าน้องกระสืออย่างน้อยจะลากันนะขอพี่กอดน้องสักทีหนึ่งได้ไหมเล่า
ๆเอ้ยไม่นะเอ้ย
เอาเราได้ดี
เพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของผมละลายแค่ได้ยืนตรงนี้ก็ทำให้ผมนั้นเธอแทบตายแค่เธอนั้นยิ้มเอาใจของผมแทบวายแค่ได้มองเท่านั้นผมพูดตรงๆ